สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ชวนชม Reaction
ชม Reaction
เมื่อกี้ใครบีบอ่ะนะ
อีเมเปิลน่ะสิ
ตุ๊กตาเป็ดอ่ะ
เออ
อีเมเปิลสิอีเมเปิล
เสียงแปลกๆเออ
เออเสียงเหมือนตุ๊กตาเป็ด
ใช่
เมื่อกี้อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้เหมือนตุ๊กตาไก่
อ๋อ
ไปถึงอีก่อนได้เหรอ
เออ
อ่าเนาะหลังจากที่เราลงคลิปแรกไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ Miss
คืออันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกก็ได้ไหม
My Love Mix Up นะ ก็ตอนนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อุ้ยติดต
รอ
อยากดูมากเรื่องนี้ฉันอยากดู
าม
คือใช่เห็นเป็นกระแสตั้งแต่วันแรก
มาก เออ
เพราะเขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้า GMMTV
เออ อ๋
หมาย
และ
อ
ถึงเมเปิลโยเกิร์ตเหรอ
ฉันรอมาก
ไปเป็นดาราได้อยู่
รัว
เออ
และฉันรอมาก
เออ
ฉันรอผลงานพี่อิน
คือใครคะ คือใคร
พี่อินกับน้องเกด
ที่เซ็นสัญญาใหม่
พี่อิน
อินสาลิน
ใช
เจ้า
่
และเกรซ
พี่อินกับน้องเกด
เกรซพล
ใช
เจการก้าว
่
เกรซเก้า
ค่ะ เออ เรื่องอะไรคะแม่
เออ ชื่อเรื่องว่า
วันดีวิทยาค่ะ
เออทำไมชื่อทำไมชื่อวันดีวิทยา
นิยายเรื่องนี้คือ เพราะว่าเขามาจากนิยายเรื่องวันดีวิทย
เออ
นั่นแหละแล้วทำไมถึงชื่อวันดีวิทยาวะ
า ไม่เคยอ่าน
อ๋อ ไม่เคยเนาะอ๋อ
อ๋อมาจากนิยายเหมือนกันโอเค
ใช่มาจากนิยาย
ใช
แต่ว่าขายดีนะ
่
อืม
ต้องลองไปชมดูว่าทำไมถึงชื่อนี้
ใช่
เออ
เออ เนาะ
ทัดหูแล้วหนึ่ง
ผมมันยาวอะ
ไป
โอเค ไปดูกันค่ะ
ใครสักคนบอกกับผมว่า
ครับ
อุ้ย
ชีวิตเราก็เหมือนการเดินทาง
คือเหมือนเทพปั้นเกิน
แต่ไม่รู้ว่าชีวิตผมแม่งคิดอะไรอยู่
ทำไม
อะไร
ถึงได้ส่งผมมาเจอกับ
เขาเนียนจังเลยวะ
อ๋อ
อุ้ยเลี้ยง
ไอเนี่ย
อุ้ย
ช้าง
โห วันหนึ่งอ๋อเนื้อชื่อวันหนึ่ง
ธรรมดาวันหนึ่ง โอ้
นักมวยเหรอ
ใช่
ยอ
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 ยักษ์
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 ยอยักษ์ไม่รู้ว่ายักษ์
ว้าว
คือโอเคนะ
โอ้
บางคนกายภาพเกิดมาตัวใหญ่ แต่ของที่ได้มาอาจจะไม่ค่อยสมน้ำหนัก
ไม่เอาเบอร์ออกสิ เอาเบอร์ออก
รู้ยังอะว่าทำไมเราถึงชื่อยอยักษ์
เออ
เออ
อุ้ย
อุ้ย
เลิศชื่อ
คือน้ำลาย
น้ำลายเลย
ผมชื่อวันดี
อุ้ยเป็นหมอเห
อ๋อค่ะชื่อวันด
ที่เซ็กซี่ที่สุดในีโรงพยาบาล
รอ
เออเซ็กซี่ที่สุด
อีกสี่เดือนกรรมการจะพิจารณาทุนที่คุณขอและจะถาม
เออเนี่ยชื่ออะไรแบบนี้ว่าวันนี้อย่างเงี้ยเมเปิลพักก่อน
ลองมาเป็นแฟนปลอมๆ
อ๋อ
เป็นยังเทพปั้นนี่เป็นยังสื่อวัน
ดูป่ะ
เดี๋ยวนะไม่อยากเป็น
ดีเนาะ
โอ้
แค่ friend benefit แล้วหรอ
เออ
ว้าย
แค่สี่เดือนเอง
เฮ้ยสรุปชุดกูอ่ะใส่แล้วได้นอนปะ
โอ้
ไง
น้องเกรซ
มีกระต่ายนะ
วิ
โอ้ยรอดอ่ะ
ยักษ์นะ
อุ้ย
โดน
โอ้
โอ้
ยน่ารักอ่ะ
เก่งแต่ในโรงพยาบาลหรือไงฮะ
ที่หลังเวลาต่อยมวยอ่ะ ไม่ต้องใส่ที่ข้อฟันด้วยนะ ใส่ที่ข้อปากดีกว่า
ไม่เอา
โอ้น่ารัก
มันจูบไม่ถนัด
ว้า
แรงๆพี่เย้เย้แรง
โอ้
ใครอ่ะ
ๆทะลึ่งละ
เฮ้ย
ว้าย
ว้าย
นี่เหมือนกระทิงเลยอ่ะ
เนาะแอบคล้ายกระทิง
อุ้ยหล่อนะ เหมือนซีดีด้วยมึงเนี่ย
ฮะ
มุมเข้าเหมือนกระทิงมาก
หมอ
เฮ้ย
พยาบาลกรีดละอืม
เออ
พยาบาลเป็นสาววาย
โอ้
พี่
แปดปีที่ผ่านมาทำไมพี่จะไม่รู้
อ๋ออุ้ยดูตัวเล็กไปเลยพี่อินนะ
เออ
แล้วพี่อินเนียนอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เป็นแฟนกันเหรอ
ตกลงมาเป็นอะไรกันเหรอ
โอ้
ไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรองของใครหรอกนะ
โอ้
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ทำไมชอบใช้กำลังแบบเนี้ย
โอ้
หยุด หยุด
โอ้
งงแล้วฉันงงละ
ฉันงงแล้ว
อ๋อ
แค่นี้เองเหรอวะ ที่บอกว่าอยากเป็นแชมป์อ่ะ กูแค่อยากมีชีวิตธรรมดาธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาว่าไง
โอ้
รู้อะไรไหม เราต่อยให้นายนะ
เหรอ
โอ้
นี่มันพระเอกซีรีส์จากเรื่องไหนอะ
หมอน่ารักขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห
น้อยน้อยน้อย
คืนนี้ขอเบิ้ลนะ
ว้าย
ถ้าเราหยุดแค่ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ได้ ก็คงดีเนาะ
ว้าว
เพลงอ่ะ
เลิศ
เฮ้ยน่ารัก
โอ้
โอ้โห
ว้าย
หล่อเลย
เลิศ
สนุกแน่
อ่ะเรื่องนี้มาก่อนมาก่อน
พี่ว่ากันเลย
อะไรอ่ะ
อ๋อแต่
อ๋อ
อันนี้หลุดจริงป่ะ
อุ้ย
เขาตอบกอล์ฟไง
เออ
อ๋อใช่ใช่ไหม
โอ้ย
เรื่องนี้มาก่อนเรื่องนี้มาก่อน
มันเลิศแม่
เอา
คืออยากรู้ว่าบนโลกนี่มีคนแบบพี่อินจริงเหรอ
จะมีไหม
มันแบบเทพ
เทวดาลอยลงมา
มีจริงเหรอบนโลกใบเนี้ย
คือมีได้
เห็นแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
เอาเรื่องนี้มาก่อนคือเปิดปีด้วยความเร่าร้อน แล้วก็
ฉันจะฟ้องเจมีไนน์กับโฟร์ท
ไม้ก็กลางปีด้วยความแบบรักนุ่มๆหวานๆของลูกๆ แล้วปีท้ายด้วยอะไรนะเมื่อกี้อะไร hotel ด้วย
โรงแรม on sale โรงแรมหลอดโรงแรมหลอด on sale
เออ
เออนะคะ
นะ
น่าดูมาก
น่าดูน่าดู
อยากดูแบบผลงานครั้งแรกของทั้งคู่กับ GMMTV
เนาะแต่เคมีเข้ากันมากเลยอ่ะ
แต่
ดูโอเคนะ
แต่เท่าที่ดูคือดูไม่ได้ขายจิ้นขนาดนั้นนะดูขายในเชิงความรักมากกว่า
คือขนาดแบบเป็นเรื่องแบบเส้นเรื่องเหมือนแบบ one night stand อะไรเงี้ยแต่เขาออกมาน่ารักอ่ะ
อืม
รู้เจ็บเนาะ
ฮะ
อยากดูแล้วว่า
เป็นตะคริว
มันเก๋อ่ะ
อันเกตจริงอุ้ยแต่ไม่เคย ไม่เคยแบบว่าเห็นเนาะอ่ะสองอาชีพนี้ที่แบบจะทำมาเป็นซีรีส์อะคือนักมวยกับแบบ
หมอ
เออ
ไม่แต่บทหมออะคือเข้ามากเพราะสะอาดสะอ้าน
ใช่
มีกีดีไซน์มาก
เห็นหน่อย
อ๋อ โอเคเนาะก็
เอ อ
เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคู่นี้นะคะเกรซอินเนาะก็
เออ
พิมพ์เข้ามาได้นะคะ
อยากดูอยากดู
โอเคเนาะ
อยากดูละ
แล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามพวกเราชวนชมด้วยนะคะ ก็อยากให้เรา
เออ
react เรื่องไหนจนจบนะในซีซั่นหน้า 2024รบกวนคอมเมนต์ด้วย
คือมันจบแน่
จริงๆ 2023 ก็จบ
เพราะว่า
หลายเรื่องอยู่
เพราะว่าชวนชมเป็นช่องเรียกว่าเป็น
ตามใจ
ช่องแห่ง
ฉันแม่
ใช่ก็จะมีฉายาว่าช่องนี้ react ปีละเรื่อง
เออ
นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา
ชวนชม Reaction
ขอตัวลาไปแล้วสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ